มีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าทุกคน พี่น้องเคยเห็นบ่หมอก หมอกลงยามเดือนสี่เดือนห้า ปานยามหนาวเดือนพฤศจิกา เบิ่งแหน่หมอกขาวคนนัวอยู่ แม่นมันหนาฮ้อนหรือมันหนาใดนี่โอ้ ข่อยสมงงน้ำอัน อากาศกรมอุตุแท้นอ หมอกขาวเต็มเลยพุ่น ทั้งปุ่นแห่งขาวคัก ทั้งปุ่นแห่งขาวคักพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นทั้งป่าไม้ทั้งพุ่น ขาวไปเบิดเลย อัน เขาเอิ่นอากาศอีหยังนี่ เกิดอาเพศภัยอีหยังเกาะโอ้ข่อยก็บอกไปตัวเนาะ มันอีหลีเด้พี่น้องละเบิ่ง ตื่นขึ้นมานี่ขาวเบิดเลยเอา ปานว่าหมอกอันยามเฮาเกี่ยวข้าวนั่นแหม เนี่ยมันอีขาวจังจีทั่วไปเบิดเลย ขาว โอ้ยสร้างปิ่นเนาะ น้ำเดินบ้านนี่น้ำหมอกเปียกเบิดเลยเด้นี่ บ่แม่นฝนเด้น้ำหมอกน้ำหมอก น้ำหมอกพี่น้องแบบขาวเต็มเลย อือจะมาขักมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่เกิดมาบ่เคยเห็น เกิดมาจนเฒ่าปานนี้บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นมีน้ำหมอกยามเดือน อันนี้มันมันสิเบิดอันมีนาแล้วเนาะมันต้องฮ้อนเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันต้องฮ้อน แต่ว่าอากาศตอนนี้มันหนาว มันหนาวแล้วก็เฮ็ดให้คนไข้ คือจังยายสมนี่ล่ะยายสมไข้ หมอว่าเป็นเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เอพะนะ เออหาเป็นไปทั่วทีปทั่วแดน อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าหมอกนี่หมอกนี่บ้านหมู่เจ้ามันมีคือกันบ่ซั่นเด้ มันมีคือกันบ่หมอกบ้านหมู่เจ้าอืมมันก็สิขาวไปเบิดทั่ว ข่อยว่ามันมันทั่ว ทั่วบ้านคูขาดนี่ล่ะ อืม พุ่นทางพุ่นมันเป็นคูห้วยเนาะเป็นห้วยเป็น เป็นสวนเขาเจ้าทางพุ่นมันขาวไปเบิดไปขาวไปน้ำปลาน้ำพุ่นน้ำอันข้างโรงเรียนไปพุ่นมันก็ ขาวเบิดเลย ข้อยก็เลยงืดว่าเอ้า ตื่นขึ้นมาแม่นอีหยังขาวๆซั่นเดะ มันแม่นหน้าร้อนหรือหน้าใดนี่หน้าหนาวหรือหน้าหยังนี่ โอ้ย สร้างเป็นไปทั่วทีปทั่วแดน อ๋อ อันนี้มันสิเดือนห้าแล้วเด้พี่น้องมันบ่แม่นเดือนพฤศจิกาเกี่ยวข้าวแล้วใหม่เด้สิได้มีน้ำหมอกเนาะ สิได้มีน้ำหมอกมีความหนาวความ อันนี้แหม ข่อยสมาเงืดหลายแท้เอา บ้านหมู่เจ้าเป็นคือกันบ่นี่ ตื่นขึ้นมานี่ นี่ขนาดข่อยตื่นสวยเด้ นี่ขนาดข่อยตื่นสวยเด้นี่ ถ้าแม่นตื่นแต่ดึกแต่เช้ากว่านี้มันมันสิบ่ขาวกว่านี้ติพี่น้องละเบิงละเบิงละเบิง โอ้ยโอ้ยเงืด เงืด แฮงอยู่เฒ่ามาแฮงตามีแต่แนวเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างหลายๆอันหรือ สำหรับ อัน อากาศ กรมอุตุอุตุอิหยังบุเออ โอ้ยบักม่วงข่อยแตกใบแล้วเบิ่ง บักม่วงแตกใบ เอาบักฮุงไปตำเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเสียงก็แหบ นี่ล่ะอากาศแบบนี้ล่ะมันเฮ็ดให้คนไข้พี่น้องไข้เบิดทีบเอาโลด หมู่กับไข้ มื้อนี้ก็สิได้พาหมู่ไปหาหมออีกเด้มื้อนี้ เมื่อวานไปละหมอปิดร้าน <laughs> ได้กลับคืนมาซื่อๆอันคลินิกเนาะ นี่ล่ะอยากให้หมู่เจ้าได้เบิ่งว่าบ้านแม่ใหญ่สมกับบ้านหมู่เจ้ามันคือกันบ่ซั่นเดะ เอาเว้าไปเว้ามาแนมมาเห็นบักยมดกบัดนี้ <laughs> อะดกหยังซะมาดกคักดกแน่เด้อพี่น้อง โอ้ย จะมาดกคักดกแน่แท้นี่เอาเอา โอ้ยสะออนบักยมแม่ใหญ่สม เจ้าสิติดจีมกันขึ้นติดขึ้นจีมกันขึ้นติดมาอีหยังคักแน่แท้ละเบิงละเบิง บักยมก็ดก <laughs> บักยม โอ้ย สะออน เอาฟ้าวใหญ่ฟ้าวใหญ่สิได้ดองอันส่งไปให้พี่อ้อมกิน ฟ้าวใหญ่เด้อสัว เบิ่งดกคักดกแน่พี่น้องข่อยสะออนแฮงดกออดปลายพุ่นปลายดอแด้ ดก ดกออดปลายดอแด้อีหลี <laughs> งืดหลายบักยมแม่ใหญ่สุม ดกสู่งาสู่จิสู่อันนี้ก็โอ้ยจีมกันเกิดขึ้นมาพี่น้อง จีมกันเกิดขึ้นมาคักเอียงคักแน่แท้งามันสิหักได้นี่ งาสิหัก เปล่าใหญ่เด้อ จะส่งไปให้พี่สาวกินนะจ๊ะ โอ้ย ส่งไปให้พี่มนต์ส่งไปให้พี่อ้อมกินเด้อนี่เด้อ มึงเนี่ย ดกเอียงคักแน่แท้พุ่น <laughs> ตื่นมาพอบรรยากาศ ก็เลยตื่นเตียว เออ มันเป็นหมอกขาว ไปทั่วบ้านทั่วซองอโลดพี่น้องพุ่นนะแห้งสวยมากแห้งตะขาวดิ แห้งสวยมากแห้งตะขาว อ้ายเกิดมาจนเฒ่าปานนี้บ่เคยเห็น อากาศเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้าแล้ว อิหยังคือเป็นจังซี่ โอ้ยซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องขอไปหาแนวกินก่อน บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ